อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาเดือนสุดท้ายของปี 2564 กันนะคะกับชาวราศีมังกรค่ะ ว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เริ่มกันนะคะที่ไพ่ตัวตนนะคะ ขึ้นมาควีนเหรียญเลยค่ะ โบนัสเข้าแน่ๆแหละ ชาวราศีมังกรนะคะ ต้องมีแน่นอนคนที่จะได้โบนัสปลายปีได้เงินก้อนเงินใหญ่ปลายปีนะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้าง success ประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งการเงินเองก็ magician เลยนะคะ โดดเด่นเก่งมีความสามารถหาเงินเก่งนะคะ เงินมาจากหลายทิศทางเลย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานหลักงานรองหรือว่าการวางแผนของคุณนะคะ ที่มันไปในทิศทางที่ดีมากๆนะ ชาวราศีมังกรก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลย หาเก่งแล้วก็ใช้เก่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะน้องจะปล่อยได้ยังไง ในเรื่องของการงานนะคะ การงานค่ะเป็นไพ่ราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยหรูหรานะคะหรูหรามากๆ บางคนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมทนะคะ ในเดือนนี้คุณมีความละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องของการทำงานดีนะคะ จากไตรมาสนี้ที่วัดผลกันมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์จะโปรโมทได้แล้วได้โปรโมทนี่แบบไม่ได้จับฉลากมาได้นะ ได้มานอกจากความเก่งแล้วนะคะ ยังมาจาก คนเป็นคนที่ค่อนข้างมีมิตรสัมพันธ์ดี ได้รับแรงโหวตจากลูกน้อง ได้รับแรงโหวตจากเพื่อนร่วมงานนะคะ มัน ค่อนข้างที่สมเกียรตินะคะ ไปได้ในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็มองคุณด้วยความแบบว่าเมตตาอุปถัมภ์มองว่าเราเป็นคนที่สามารถทำกำไรได้ดีมากๆ ให้กับบริษัทที่เราอยู่เลยนะคะไพ่สวยมากนะคะแต่ทีนี้พอบางทีมัน lucky in game มันก็อาจจะ unlucky in love บ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าในตำแหน่งความรักเองนะคะ ตำแหน่งความรักบอกว่าถ้าคนโสดเนี่ย ระยะนี้นะคะ คนโสดอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เอาเวลาไปทุ่มเทกับหน้าที่การงานหมดแล้วนะคะ ความรักก็เลยไม่หวาน ไม่ได้สนใจใคร แต่ถ้าจะมีคนเข้ามาก็จะต้องตรงตามสเปคที่เราคาดหวังไว้มากๆนะคะ อย่างเช่นว่า จากการศึกษา เป็นยังไง ฐานเงินเดือนเท่าไหร่ จบสถาบันไหน นี่นะคะ เป็นคนที่ละเอียดกับเรื่องการเลือกคู่เรื่องสเปคมาก ถ้ายังไม่ตรงคุณก็คุยกับตัวเองเลยว่ามันไม่ใช่ ฉันไปหาเงินก่อน อย่างนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่ค่ะ เช่นเดียวกันระยะนี้ความรักก็ไม่หวานนะคะ เอาเวลาไปจดจ่อกับการทำมาหากินนะคะ ก็เติมหวานหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งอริเป็นไพ่ Judgment เวรกรรม ถ้า เราทำไม่ดีในตอนนี้นะคะ มันจะส่งผลต่ออนาคตของเราที่จะถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องอื่นใดๆก็แล้วแต่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีนะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย สุขภาพเองเขาบอกว่าระวังอาจจะน้ำหนักขึ้นหรือว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะมีของเหลวเข้าร่างกายไปหน่อยนะคะ ด้วยแบบว่า รู้ว่าจะได้โปรโมทแล้ว <laughs> ก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะมีไพ่เหรียญเสีย1เหรียญนะคะ ในตำแหน่งเพื่อนฝูงนะคะระวังการใช้จ่ายเกี่ยวกับเพื่อนนะคะ ระวังเพื่อนมาหยิบยืมเงิน หรือสร้างความเดือดร้อน หรือใครที่ทำงานมีหุ้นส่วน เพื่อนอาจจะนำความวุ่นวายทางการเงินหนี้เสียนะคะ หรือว่าระวังปัญหาบัตรเครดิตช่วงนี้ถ้าใครมาขอความช่วยเหลือ ผ่อนนั่นผ่อนนี่ให้นะคะ อย่าเพิ่งไปไว้วางใจ มันมีเกณฑ์ที่จะแบบว่ามีปัญหาการเงินมันอาจจะไม่ได้คืนก็ได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ครอบครัวก็โอเคค่ะ ครอบครัวก็สุขภาพแข็งแรงดี บางคนมีเกณฑ์จะเดินทางไปหาครอบครัวด้วยความคิดถึงด้วยสิ้นปีนะคะ ส่วนการเริ่มต้นก็ดีค่ะ เป็นไปได้ว่าถ้าเริ่มต้นงานใหม่โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับสายอาชีพที่เป็นงานบริการนะคะ พยาบาล สาธารณสุขต่างๆ งานเกี่ยวกับเด็ก งานแม่บ้านนะคะ nursing home พวกนี้ก็ดี พวกนี้ก็ดีนะคะ มันมีโอกาสที่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ทำแล้วถูกใจลูกค้า แล้วก็ถูกใจคนจ้างนะคะ โอเค ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวราศีมังกรส่งท้ายปี 2564 นะคะ ก็ขอให้มีความสุขและกันในเดือนนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปแม่หมอกุลปาลีค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็กดติดตามแม่หมอในช่อง TikTok ด้วยนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะ เจอกันใหม่ปีหน้า 2565 ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ